เจิม skin เทพเจ้าค่ะ อันนี้ที่ฉันยืม ไอ ดี เข้ามาเล่นนะคะ แต่ว่าเล่นเองนะคะ เล่นลิเลน่านะคะ ไม่ <laughs> มีปัญญาเติมเกม
Years. Even I sometimes hope for someone to break in.
ป่าค่ะ ต้องป่าค่ะ เพราะ ว่า ตัวมันไม่พอค่ะ เออ ตำแหน่งไม่พอค่ะฉันจะต้องมาป่าแป๊บนึงตีก่อน ตีปกติเหมือนเม็ดสาคูเลยเธอเออ
The undying soul!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นทำอะไรอะ่ะ ขอร่วมด้วยค่ะเดี๋ยวไม่มีซีน ยังยังป่าไม่เสร็จแต่ขอร่วมก่อน เอาเสร็จแล้วเหรอ แล้วไม่รอฉันเลยเหรอ
Creatures of the Illusion Sea are silent and tranquil,
อีนั่นอีนั่นอีนั่นออกมา หน่อยอยากมีซีน
but they also persist.
ไม่ทันเลยอ่ะ อดมีซีนเลยอ่ะ
And crossing the water!
ไปไปไปมันน่าจะอยู่ข้างใน อยากมีซีนฆ่ามัน อ้าวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีดาบ เมื่อกี้ไม่มีดาบไม่ใช่เหรอ โถเอ้ย
The silent fall of water,
โอ้ยป่าคนค่ะ เอ๊ะ อะไรกันตรงนั้นน่ะ
just like the quiet end of life.
อ่ะมาทำอะไรกันคะ อุ้ย skill effect สวย โอ้โดน slow โดน slow อะไรกันคะตรงเนี้ยอะไรกัน คนจะป่าไม่เป็นสุขเลยอ่ะตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้ว แต่ฉันต้องยังไงเนี่ยฮะ อ่ะอ่ะผมไม่ปองไม่ปราบแล้วจะจะตีกันใช่ไหมอ่ะมามายังไง งงไปหมดแล้วนะเวลสี่แล้วนะ เวลสี่แล้วนะ แต่ยังป่าไม่เสร็จเลย buff แดงยังไม่ได้ตีเลยงงมากอ่ะอ่ะยังไงคะจะเอายังไง ขอฉันป่าก่อนได้ไหม เออ
Rainwater in tea, shadows from dreams.
<laughs> บวกกันอยู่นั่นแหละ แล้วตรงนี้จะมีปลาเค็มไหมเนี่ย ดูเหมือนมีทรง โอ้ยมีปลาเค็มมีปลาเค็มเอาเข้ามาทำไมคะพี่คะโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้นั่งหิวนั่งหิวเดี๋ยวขอปลาฟ้าก่อนนะคะ เอาเอาเรียกรวมเรียกรวมไม่เอาแล้วบาฟองบาฟ้าเนี่ยเอาตีแล้วค่ะเออเออแป๊บนึงอีนี่อีนี่โอ้ยอีนี่จะตายแล้วอีนี่จะตายแล้วหนีไปไหนคะขอ อ้าว เดี๋ยวระวังกลับบ้านอะไรก่อนนะกำลังจะได้คิวอะอะไรอะ เดี๋ยวอะไรอะ โอ้โห
Take a handful of clear spring water,
แอะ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 
pick a cluster of new plums,
อย่าค่ะเขาล้อมอยู่ค่ะสาร เน่
and hide them
แป๊บหนึ่งตีเพื่อนหล่อนมีอะไรไหม
deep in the Illusion Sea,
นี่แน่ โอ้โหมาเต็มมาเต็มมาเต็มโอ้โหมันมากันทั้งตำบลเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหยังไงดียังไงยังไงเออโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหตายตายปล่อยลูกบอลไปก่อนค่ะโอ้ตายเต็มเลยเต็มเลยโอ้เต็มเลยเต็มเลยตายแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเลยโอ้ยกุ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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นแข่งตัวเหรอคะแข่งตัวก็ตายนะคะอุ้ยสีมาสีมาอุ้ยสีแรงมากอุ้ยกล้วยมากกล้วยมากอุ้ยสีมันแรงจังเลยอะอุ้ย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 
stealing half a day of leisure from life.
ไม่ตายจ้ายังอยู่จ้า ตีสีแรงมากนะแรงไปนะอีหอย แป๊บหนึ่งกันบ้านก่อนค่ะโอ้ยนี่ยังอยู่อีกเหรออีมีปีกเนี่ย ฉันไม่เหยียบต้นไม้ของหล่อนสารแน่
Easy to turn spirit shadow.
อ๋ออ๋อ อยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่อีกยังอยู่อีก ไม่ได้เหยียบต้นไม้อ้าว
Building
แหมมาสู้ไม่ทันนะคะ
Onslaught.
เรากลับบ้านเหรอ
Stream like a tapestry.
อ่ะกลับก็กลับอ่ะกลับก็กลับ มามามา มาเกียมรอส้ม อยู่นี่ดึงมันมาโอ๊ย
Rain wonder.
ดึงมันมาอ่ะดึงไม่โดนเอา
Changing.
เป็นยังไงจะเอาใช่ไหมอาจจะได้ไม่ไป เอาแล้วเหรอเออเออเอาเต็มเลยอีลุงตรงนั่งโอ้ยอีลุงตรงนั่งโอ้ยอีดำดับอีดำดับ อ้าววางกลับบ้านอีกแล้วอะไรอะกำลังจะได้คิวแล้วกลับบ้านอีกแล้วสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะโอ้โหแกงไม่หยุด เออ
Day of leisure from life. Easy to turn spirit shadow.
อุ้ยอุ้ย นี่นะ เริ่มแรงแล้วนะฉันเริ่มแรงแล้วนะ เออโอเค โอ้ยโอ้ยดึงสวยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตันโดนตันอู้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับก่อนกลับก่อนอู้เอาเมื่อกี้มีมีหลุมวาร์ปลืมลืมเข้าหลุม ไม่เป็นไรฟาร์มก่อนแล้วกันนะคะคุณ เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน
The silent fall of water, just like the quick.
เออ ปั๊มกลางปั๊มกลาง ปั๊มกลางเอาอะไรตีปั๊ม โอ้ยโอ้ยนี่เทลยิงแรงนี่เนี่ยโดนทีเดียวเลือดลดเป็นข้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีอีเทล โอ้ยอีสีก็แรง โอ้ย เออเออเออปลาเม็ดสาคู ขอบับแดงก่อนนะคะขโมยกันค่ะเป็นแมวขโมยขอบับแดงค่ะ เอ๊ะเหมือนว่าฉันจะไม่ได้นะคะ อีเจนั่นเอาไปนะคะ หอยหลอด อ่ะไม่เป็นไรเอาคีบตรงนี้แทน โอ้ตรงนี้มีปลาเค็มรอด้วย
Stream like a tapestry.
ตายสิตายสิปล่อยอ้วกก่อนเหลือเออคนอ้วกไปแล้วค่ะเออไปไหนต่ออีเล่นเอาไว้มาไม่ถึงเว้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยมันตายสี่มันตายสี่เอาลีนี่เขาไปทำไมคะเขาไปทำอะไรนี่เขาไปอยู่ที่ป้อมตีทำไมฉันงงมากนะเออ
Tapestry.
งงอะทำอะไร
Your team has destroyed a tower.
ยังไงคะยังไงเรามาเริ่มเกิดแล้วเราจบได้ไหมจบได้ไหม
Team has destroyed.
จบไม่ได้โอ้ยสี่เออดึงสวยตายค่ะอู้เขาป้อมเขาป้อม
The moon parts from the constellation.
ยังไงคะยังไงอุส
Easy to turn spirit shadow.
อุสเอ อ เดี๋ยวตีคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ
The undying soul.
เออ เราจะได้เอาเลนนี้ ด้วย
Illusion sea stars. Move!
ตีอู้มามาเต็มมาเต็มอู้มาเต็มมาเต็มมาเต็มมาทำไมคะมาหาใครคะมาเต็มเลย ก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะอู้ตายแล้วตาย อู้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอู้ลูกค้าเข้าแป๊บนึงนะคะลูกค้ามา เอาเดินไปไหนแป๊บนึงเดินแบบไม่รู้ตัวลูกค้าเข้าค่ะ ขณะที่เล่นอยู่ลูกค้าเข้าค่ะเดี๋ยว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 อะไรมาอะไรมาเอาตายแล้วกูตายแน่เลยว้ายอย่าเพิ่งพี่คะอย่าเพิ่งลูกค้าเข้าค่ะเข้าไปค่ะโอ้โอ้ตายแล้วแล้วโอ้ฉันไม่รอ มาป้อมบนกันทุกเธอ ไม่มีใครมากับฉันเลยมาเร็วตีป้อมตีป้อมก่อน ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเร็วตีป้อมเออ เอออุ้ยอีกทีที่โอเค มาแตกสามแล้วค่ะแตกสามทางแล้วค่ะอุ้ยดึงสวย เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมออกมามันแรงขนาดนั้นนะมันตัวเดียวตีฉันไปครึ่งหลอดอะงงมาก เออตายไป โอมาแรงจังไม่รู้ว่ามันแรงอะไรขนาดนี้งง อ่ะจบได้ไหมจบเลยจบ เออไปค่ะจบค่ะ โอเคเลิศ สวยมาก ไหนดูสิวิตายแล้วไม่ฉ่ำเลยอะตาเนี้ยไม่ฉ่ำเลยอะเอาใหม่เพิ่มอีกตาตานี้ไม่ฉ่ำ มากระเทยเราลืม warp ค่ะเราต้องมารวมตัวกัน warp ก่อนมาดูท่า warp กันมารวมตัว สามสี่เริ่ม
Enjoy
เออ เออ
Even though the Dragon Clan possesses endless reincarnation, witnessing the passing of life
อ่ะ อีสามเจนั่น warp กลับไปบ้านหรือวะ โชว์ท่า warp ค่ะโชว์ท่า warp ออกของป่ากันนะคะ
still brings me sorrow.
อุ้ยตายแล้วมัวแต่ warp ดู ป่าช้าเลยฉัน อ่ะค่อยๆตีไปก่อนค่ะอืม ตีเม็ดสาคูไปก่อน มีปลาเค็มไหมคะ มีปลาเค็มไหมคะอันนั้นน่ะน้ำแข็งเหรอน้ำแข็งเหรอไหนน้ำแข็งไหนน้ำแข็ง ดึงมันมาสวยอะไรคะอะไรคะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยท่ารถค่ะ ไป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  อ่าเดี๋ยวขอป่าแป๊บหนึ่งนะคะ
The Undying Soul!
ตอนนี้เดี๋ยวฉันจะคอยเดินตามเพื่อนเอาไว้นะคะเดี๋ยวไม่มีซีน
Rainwater and tea, shadows from dreams.
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งป่าก่อน
It's time for a nap.
อะไรจะบวกเหรอ เอาไปก่อนเดี๋ยวเขามาป่าบวกก่อนเดี๋ยวไม่มีซีน อยากมีซีนค่ะ นี่แน่เอาไปไหนล่ะไปไหนล่ะโอ้อุตส่าห์มาเนี่ยไม่มีซีนเลยอ่ะสี่แล้วเดี๋ยวไปป่าก่อนนะคะเดี๋ยวไม่มีตังค่ะ
Stars stream like a tapestry.
อีน้ำแข็งนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องระเบิดเกาะอีน้ำแข็งก่อนนะ
Shadows.
อ๋อน่าน่าน่าจะแช่เหรอแป๊บนึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอระเบิดเกาะก่อนโอเคดึงมันมาดึงมันมาดึงมาดึงมาสิดึงมาเอออีนี่โดนระเบิดตายไปนะคะ ตายไปนะจ๊ะ
The Undying Soul!
เออ เออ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 ตีมาสาคูตีมาสาคูเออ
Guardian!
เรือล่างเหรอไปเล่นล่าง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 ไปไปไป ไปลูอี้ไป
The lustrous palace is the
ลอยไม่เล่น ลูอี้นะคะตานี้นะคะลอยไม่นะคะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
อ๋อเต็มเลยขอสารแหน่ได้คนหนึ่งขอสารแหน่ได้คนหนึ่ง
Double kill!
ต้องเดินตามเพื่อนไว้นะคะเราจะได้มีซีนเยอะๆนะคะ กระเทยตีมังกร กระเทยโอ้ยลอยลอยกระเทยตีมังกรกระเทยตีมังกร โอเค
Clear spring water. Pick a cluster of new plums.
ไหนไหนไหนอู้ดึงมามาดึงมามาอู้ดึงสวยตายนะคะอ่ะได้ข่าวเพิ่งตายไม่ใช่เหรอหล่อนตายแล้วเห รอ
Stealing half a day of leisure from life.
<laughs> วงจรชีวิตสั้นเป็นยุงเลยนะคะน้ำแข็งเนี่ย ขอมาฟ้าก่อนนะคะอย่าเพิ่งตีนะคะ เดี๋ยวล่างค่ะเดี๋ยวล่างกำลังจะมีปลาเค็มค่ะ
It's time
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไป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  อีอ้วนเดินนำไปใครเปิดวงวาร์ปมาถึงแล้วมาถึงแล้วค่ะเออ
กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โหมาทั้งตำบลเลยเหรอพวกเราเปิดวงวาร์ปมากันทั้งหมดเลยอ่า เอาป่าก่อน ดึงมาโอ้ยดึงสวย เอาเอาอย่างเงี้ยตายค่ะอู้ โอ้ยรอบนี้ดึงสวยนะคะใครเล่นออกแคปแคปนางเล่นแกรค่านางดึงสวยนะรอบนี้ว่าไม่ได้อย่าชมอย่าชมชมปุ๊บเดี๋ยวจะดึงไม่โดน <laughs> อีข้างบนน่ะอีข้างบนน่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะไปกันบนก่อนนะคะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อีใบจันมันมาแอบดันบ้านเอาไว้นะคะ กันเวฟก่อนโบโบโบ
The Undying Soul!
เฮ้ยเรียกรวมเหรออ่ะรวม อันไหนรวมยังไง
The skilled hand
อ้าวมันไม่ทันนะไม่ได้อะไรเลยอะโอ้ย น้ำแข็งเมื่อกี้เขารวมฉันมาไม่ทันฉันขอคิวเธอหน่อย ฉันขอมีสี่อุ้ยดึงสวยตายค่ะขอคิวขอคิวเออ
One line of the Illusion Sea
ตีบ้านตีบ้านเลย
illuminates ten thousand rivers.
ตีบ้านค่ะตีบ้านลอย รู้ skin ใครเอฟเฟกต์เมื่อกี้มันมีมังกรออกไปด้วยอ่ะสวยจัง ไม่ลงบ่อค่ะไม่ลงนี่แน่อุ้ยดึงสวยรถอุ้ยดึงรถจังนะแคปรอบนี้ดึงรถอุ้ยมีคนสิงหินมามีคนสิงหินมาหน่อยเนี่ยอีนี่อีนี่อีนี่มันเข้าหินมาอะไรคะจะเข้าก้อนหินมันทำไมคะอุ้ยดึงสวยอีกแล้วค่ะเออว้าย อีหอยโดนแช่แข็งตายทั้งทีมเลย
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมใครมาดึงมันมาดึงใครมาดึงมันมาอุ้ยอุ้ยมันคนมาว้ายถอยก่อนถอยก่อนอุ้ย นะนะนะไปไหนละ
Changing.
นี่นะไม่โดน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
The skilled hand plucks stars.
โอ้ยดึงสวยดึงสวยแหม
The moon parts from the constellation.
ดึงสวยนะเนี่ยโอ้ยได้ได้โอ้ยมีคนโดนแช่มีคนโดนแช่โอเคล้างได้ ล้างได้
Stars stream like a tapestry.
เอาเลนนี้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  พี่ไวโอ skin นางสวยเนาะ ดู skin นางสิ มีความแบบว่าต้องตีนี่ก่อนโอ้อะไรมาหน่อยแล้วอีจะไปแยกร่างพันร่างเงาอะไรคะ นี่แน่อุ้ยฉันแรงมากเลยนะโถ ฉันแรงมากขโมย buff แดงก่อนนิดหนึ่งเพิ่งตีกัน อ๋อตีกันอีกแล้วจะขโมย buff แดงเนี่ยต้องมาค่ะเดี๋ยวไม่มีซีนเออเดี๋ยวไม่มีซีนค่ะต้องมาเอาซีนก่อน โอ้ยโอ้ยอีนี่อะไรคะอีนี่โอ้ยโอ้ยนี่นี่อีนี่โอ้ยโอ้ยมันจะตายมันจะตายฉันก็จะตายค่ะฉันก็จะตาย
Stars.
ไม่เป็นไรค่ะพวกเยอะใช่อยู่กับพวกก่อนค่ะ หืม carry กูมึนไม่เป็นไรค่ะ carry เธอไม่ใช่ carry ฉันค่ะฉันไม่โกรธ <laughs> มึนไปเลยมึนไปเลย นะคะ
Easy to turn spirit shadow.
ตีป้อมกับตีป้อม เออดึงสวยแหม
Changing.
แหมรอบนี้ดึงสวยนะคะเล่นตัวอะไรที่มันเหมาะกับหน้าตาตัวเองจะเล่นขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> เอออ่ะชมปุ๊บดึงไม่โดนเลย เฮ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอย ก่อนเฮ้ย
The moon parts from the constellation.
กลับบ้านไปหอยกลับบ้านไปรถน้อยกลับบ้านไป เดี๋ยวก็ตายหรอกแหม่ อ่ะไปป่าก่อนนะคะ อุ้ยขอ buff แดงก่อนนะคะ แป๊บนึงขอ buff แดงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะคะว่าอุ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาไว้ถุย buff แดงก่อนแล้วแล้วกลับบ้านนะไม่ได้ตีมันนะแต่มานะ เออบอกให้เขากลับบ้านตัวเองไม่ยอมกลับตายเลย อ่าป้อมนี้ป้อมนี้เอาป้อมล่างเร็วสักทีเราจะได้แตกสามทางเร็ว
ถูกโจมตี
เร็วมาคีบมายังโอ้ยดึงสวยอีกแล้วเออรถนั่งรถ
ระวัง
นี่แน่
The climate ever-changing.
อีน้ำแข็งแรงนะอีน้ำแข็งแรงนะก่อนมาป้อมนี้กันเร็วกระเทย
ช่วยด้วย
โอ้ป้อมตีป้อมตีแล้วก็เทยไปไหนกันมาเอาป้อมนี้กันเร็ว อ่ะ
Approaching the abyss.
อ่ะไปป้อมกลางกันหมดอ่ะแล้วไม่เอาป้อมนี้กันหรอกกระเทย
Stars.
อ่ะไม่มีใครตีเลย อ้าวงงมากกระเทย อ่ะอ่ะอีนั่นวับกลับบ้านไปแล้วอ่ะ อ่ะยังไงคะยังไง
The climate ever-changing.
คีบมาแล้วคีบมาอ่ะยังไงมันเกิดไหมเนี่ย อ่ะแล้วฉันวับกลับบ้านมาทำไมก่อน
Illusion sea stars.
เดี๋ยว แล้วฉันมาสวอปกลับบ้านมาทำไมก่อน เอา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 พอสวอปกลับมามากลับบ้านมาเขามีปลาเค็มกันเลยนั่นเขาได้คิวกันแล้วอะอะไรเนี่ยโอ้ยรอฉันก่อนสิฉันจะมีประเด็นด้วยอะฉันไม่มีซีน ฉันอยากมีแสงค่ะรีบไปหาซันกาเซ็ตมาใส่ฉันอยากมีแสงรีบไปหาซันกาเซ็ตมาใส่อะไรมันวิ่งออกมานั่นนะฮะ เออ เออนี่แน่ ไหวเหรอฉันว่าเรากลับกันก่อนไหมยังไง
Rainwater and tea, shadows and dreams.
เอาเหรอ อ่ะมาเดี๋ยวล่างเนี่ยไม่ได้สักทีนะ
It's time for bed.
เอาเอาเอาดูดเอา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 โว้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
ป้อมศัตรู
เอาเดี๋ยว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 
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
เออโอ้ โอ้เดี๋ยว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 เพื่อนตายกันหมดแล้วเพื่อนตายกันหมดแล้วเอาถอยก้อนค่ะถอยก้อนค่ะ เอาเอาเอาอะไรกันเนี่ย
The lustrous palace is the end of life, and also life's beginning.
ตีตัวนี้ก่อน ค่ะ บับแดงก่อน
Lies with the stars.
โอ้ยมากันเต็มเลยกันบ้านก่อนค่ะ เอาดึงโดนด้วยสวยเลิศอู้เดี๋ยวโดนแช่เดี๋ยวโดนแช่ อะไรคะอะไรคะเออโอ้โหแวนแรงมากมัน late game แล้วนี่นะ ไปไหนจะแรงเหรอจ้าแรงเหรอจ้า เจก็แรงค่ะ
The undying soul!
อืมหาเลือดก่อน อู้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 มีคนมามีคนมาอู้อู้มีคนมามีคนมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางวงวาร์ปตรงนี้สิฟาร์มก่อน
That would be me.
เดี๋ยววาร์ปแบบไม่ตั้งใจนะคะไม่เอา อีม้าอ่ะอีม้าเออไม่ได้เป็นม้านี่หว่าลืมตัวทางแปลงร่างแล้ว ต่อไปค่ะตาตุ้มตุยเดินเจนุนโบ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
The skilled hand plucks stars.
เออ เฮ้ยอีใบจันอีใบจันมันจะมาเนียนบ้านเราโอ้ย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 อีใบจันโอ้ยไปไหนคะเนียนบ้านเหรอคะคิดว่าเนียน เฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห มีหน้าล่ะทำไมแรงขนาดนี้งงมาก ไปจบเลยกระเทยจบต้องจบแล้ว พิมพ์อะไรมาอีกแล้ว
Dragon Clan possesses
เออด่ากันเองแล้วค่ะนางด่ากันเองแล้วค่ะคอมเมนต์
Witnessing the passing of life still brings me
<laughs> เออ เออเออเอาเอาเกิดใหม่เหรอเออ เฮ้ยตานี้ช้ำตานี้ช้ำ ดูซิจะได้เอ็มหรือเปล่าตานี้ฉันช้ำนะ ไม่ได้อีกแล้ว โอ๊ยที่สองได้ไหม โอ๊ยไม่ได้ที่สองอีกที่สาม อะไรกันเนี่ยโอ้โหแล้วเจ๊นั่น damage แสนเจ็ด ลุยอ่ะงงมากเล่นยังไง damage แสนเจ็ดก่อนคะ